ถามว่าในส่วนของวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเหมาะสมกับใคร ตามที่พรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พศ สองห้าหกห้า เนี่ยออกประกาศออกมาก็กำหนดให้มีหน่วยงานขับเคลื่อน สี่ หน่วยงานเนี่ยผลักดันให้เกิดวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เสนอครม.ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยสี่หน่วยงานขับเคลื่อนเนี่ยก็ได้มีการกำหนดวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ออกมา สอง ระดับ ระดับเริ่มต้น และระดับมาตรฐาน ซึ่งเสนอให้กับครม.พิจารณาเห็นชอบแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าหก ที่ผ่านมา ถามว่าในส่วนของวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเหมาะสมกับใคร ก็คือตามเจตนารมณ์เนี่ยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างง่ายเนี่ยอยากให้หน่วยงานที่ไม่เคยทำอิเล็กทรอนิกส์เลยเนี่ยทำแบบกระดาษเดิมๆเนี่ยมีการปรับตัวให้มาใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ในการให้บริการประชาชน ซึ่งจากเดิมเนี่ยสมมุติว่าไม่เคยใช้เลยเนี่ยก็อย่างน้อยหน่วยงานเนี่ยก็สร้างอีเมลมารับอีเมล แล้วก็ให้บริการประชาชนผ่านอีเมลได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคละและในส่วนของระดับมาตรฐานเนี่ยเหมาะกับใครก็เหมาะกับหน่วยงานที่เดิมๆเนี่ยเคยมีการใช้งานทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่บ้างแล้ว มีการรับทางอีเมล มีการรับทางสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยแต่อยากจะยกระดับตัวเองขึ้นมา ก็สามารถมาดูเล่มวิธีการระดับมาตรฐานได้ ซึ่งในวิธีการระดับมาตรฐานเนี่ยก็จะบอกถึงการยกระดับจากวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เดิมๆเนี่ยขึ้นมาเป็น e-service อาจจะใช้เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันมือถือในการให้บริการก็จะเหมาะกับกลุ่มที่ต้องการยกระดับให้มาเป็นบริการที่เป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น